สวัสดีสวีดัสทุกๆคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมนิกนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเอ่อ
Meteor sixty second.
นะครับทุกคนซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมจำลองเหตุการณ์ของดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ที่กำลังพุ่งมาทางโลกนะครับโดยเราจะมีเวลาของชีวิตเหลือแค่หกสิบวินาทีเท่านั้นในหกสิบวินาทีนี้เราอาจจะไปทำอะไรที่ไหนก็ได้แม้จะเป็นสิ่งผิดกฎหมายก็ตามในชีวิตจริงอย่าหาทำนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูกันเลย
ข่าวด่วนพิเศษครับข่าวด่วนพิเศษ ล่าสุดนาซาได้ประกาศว่าเร็วๆนี้จะมีอุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งชนมายังโลกและทำลายโลกใบนี้ ที่น่าตกใจกว่านั้นคือนาซาได้บอกว่าเรามีเวลาเพียงแค่ หกสิบ วินาทีเท่านั้น ก่อนที่โลกจะแหลกสลาย นี่นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันมีเวลาเพียงแค่ หกสิบ วินาทีเองเหรอบ้าเลยฉันเพิ่งจะเข้ามาเป็นผู้ประกาศข่าววันนี้ มันใช้เวลานานตั้ง ยี่สิบ ปีฉันกว่าจะได้ตำแหน่งเนี้ยยังไงก็ตามแต่ฉันไม่แคร์อะไรทั้งนั้นแล้ว อาชีพถ่ายทอดสดอะไรฉันไม่สนใจแล้ว ไอ้ ทีวีเฮ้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 
บ้านของเรา เอออะไรกันโลกของเราจะแตกสลายจริงๆงั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วฉันจะทำยังไงดีในช่วงหกสิบวินาทีสุดท้ายนี้ล่ะมมันหมายความว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมต่อให้จะเป็นสิ่งผิดกฎหมายก็ตามลองปลูกต้นแอปเปิลดูเป็นยังไง
ปลูกต้นแอปเปิลเนี่ยนะ
ฮะบ้าเอ้ยไม่มีเวลาแล้วไปกันเลยดีกว่า เอาเอาเฮ้ยเกมเด้ง ไปกันเลยดีกว่า ไหนดูซิเดินซ้ายขวาต่อยจูบ จัดไป ต่อย เอาจูบเฮ้ยอนาจาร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 แก้ผ้าเหรออืมคนอ๋อฆ่าคนได้ใช่ไหม ฆ่าคน double kill เฮ้ยไปอืม double kill เอาหวดหวดกลับหวดกลับเฮ้ยอนาจารอีกแล้ว โอ้ยโดนตบทำแสบนักทำแสบเอ้ยฟาดผิดอืมอืม อ๋อตบใช่ไหมโอ้โหกระเด็นอืมฟาดฟาด ขายหมดเออเออเออโอ้โหกระเด็น แรงตบจะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหข้ามฉากอืมเจอเจออืมโดนไปอีกหนึ่งทีเฮ้ยจูบกันใช่ไหมจูบกันขอจูบด้วยเออเออโดนต่อยอ้าวเอา คายหมด มามาอ่าจูบก็ได้จูบก็ได้จูบเสร็จจูบเสร็จแล้วก็ฆ่า <laughs> จูบแล้วก็ฆ่า อืมไอ้พวกนี้ไม่ตาย เฮ้ยตายหมดแล้วนี่วะ เฮ้ยรถเอาตังมาเอาตังมาเอาตังมาเฮ้ยมา มามามา เอออย่างนั้นแหละเฮ้ยจูบอีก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 เฮ้ยจูบสิ อ้าวหมดเวลา ตาย สุดท้ายฉันก็ตายไปพร้อมกับโลก ฉันเห็นอะไรสีขาวๆลอยไปมา นั่นมัน สวรรค์งั้นเหรอ
เสร็จแล้วครับ ตื่นได้แล้วครับ
ตตื่นเหรอ ที่ที่นี่ที่ไหนเอ๊ะจะว่าไป
คุณเพิ่งจะผ่านการวินิจฉัยบุคลิกภาพนะครับ ผ่านโปรแกรม วี อาร์ ของเรา
ฮะ วี อาร์ งั้นโลกก็ไม่ได้แตกกันดิ
ใช่ครับ นี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเราที่ทำเหมือนในหนังแมทริก มันจะพาคุณไปสถานการณ์ชีวิตเสมือนจริงในระยะเวลาอันสั้น มันจะช่วยวินิจฉัยบุคลิกภาพของคุณให้ว่าธาตุแท้แล้วจริงๆคุณเป็นคนยังไง คือตอนนี้หมออยากจะบอกให้คุณรู้ว่า คือครอบครัวของคุณกำลังมองทุกสิ่งทุกอย่างบนหน้าจอตอนนี้
ฮะ เฮ้ย แม่ฮยอน แล้วก็หลานด้วย นี่ทุกคนดูอยู่ตลอดเลยเหรอ
ไอ้ลูกแม่ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าลูกจะเป็นคนแบบเนี้ยลูกมันขยะสังคมลูกยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
คนอย่างคุณมันโรคจิต ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณเลือกจะฆ่าคน ฉันว่าเราเลิกกันเถอะ
คุณลุงทำไมต้องหัวเราะเวลาฆ่าคนด้วยล่ะครับมันสนุกเหรอครับ ต่อไปผมอยากจะเป็นฆาตกรที่เท่ระเบิดเถิดเทิงเหมือนกันครับ
นี่ฮยอน ฟังฉันก่อนสิ อย่าเพิ่งไป ฆาตกร ตาที่สองผมจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะครับ ไม่จูบ ไม่ต่อย ไม่เดิน เอ้ย เดินดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปดูด้วยว่าฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง เฮ้ย ติด ติด เอาถังขยะออก อ่ะดัน ดัน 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 ดันไม่ไป ฮือชึบ มันไม่ไป ต่อยแม่งเลยแล้วกัน ฝั่งนี้อ๋อสวนสาธารณะโย เกือบแล้ว แค่หน้าตาก็รู้แล้วว่าไม่เป็นมิตร ไปฝั่งนู้นดีกว่า โอ้โหยังอยู่กันอยู่เลย เฮ้ย ไปไม่ได้เว้ย นี่ เหลือยี่สิบวิ โอ้โหโรคจิต สงสัยหกสิบวินาทีจะเอาให้คุ้ม เล่นแก้ผ้าเดินเลย เอาไปไหนแล้ววะ โอ้มันอยู่ข้างหลัง เอ๊ะ เราไปอยู่กับผู้หญิงชุดว่ายน้ำคนนั้นดีกว่า ว่าไงแม่สาวน้อย ฉันขออยู่ด้วยคนสิ เราจะตายไปพร้อมกันนะ อืมท่านี่เซ็กซี่เหลือเกิน ลาก่อนโลกใบนี้ ปื๊บ หมดเวลา ไหนแม่ว่าไง
โอ้ลูกแม่แม่ภูมิใจในตัวลูกมากจริงๆแม่ต้องผิดหวังในตัวลูกมากๆแน่ถ้าลูกไปทำร้ายคนอื่นเขาน่ะ
ฉันรู้สึกสบายใจมากเลยที่รัก การที่เราไม่ทำอะไรในสถานการณ์แบบนี้คงจะดีที่สุดแล้วล่ะ ถ้าเขาเป็นเธอเขาก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยเหมือนกัน ผลลัพธ์เป็นไปตามที่คาดเลย นี่แหละสามีของฉัน มันเป็นความคิดที่ดีจริงๆที่พาเธอมาตรวจสุขภาพจิต <laughs>
น่าเบื่อ
แค่หายใจ เราต่อยเราหวดเราฆ่าคนมาเยอะแล้ว เราจูบทุกคนบ้าง เราจะให้ความรักกับทุกคนบนโลกนะ อืม เปิดประเด็นด้วยคนนี้เลย อืม อืม เอาให้หมด อืม เฮ้ย มันมี มันมี เฮ้ย เอาคนนี้ก่อน อืม เอ้ย ไม่โดน อืม อืม ไม่โดนอีกแล้ว อืม อืม งั้นแหละ แล้วก็ <laughs> ที่ขาดไม่ได้ แม่สาวน้อย อืม โอ้โห โดนตบ เฮ้ยใจเย็นสิโอ้โหฝ่ามือหรือปืนกลเนี่ยรัวชิบหายเลย อืมจุบอีกจุบอีก เฮ้ยมันมีคนรักกันขอจูบด้วยอืมขอจูบด้วยคนนะเออโดนตบอีกหน่อยโลกก็จะแตกแล้วจูบจูบกันไป เฮ้ยจูบ อืมจูบกันอย่างนั้นแหละเออเอ้ยกระเด็นอีกแล้วใครดีใครดีเฮ้ยนี่รักกันจูบด้วยจูบด้วย <laughs> จูบด้วย เอ้ยโดนตบโอ้ข้ามฉาก เฮ้ยมันมีมันมีคนรักกันอยู่ฝั่งนู้นจำได้เฮ้ยขอจูบนักศึกษาก่อนเออโดนโดนระยำ เฮ้ยอีกแค่เก้าวิ จะทันบอกว่าเฮ้ยโดนหวด เฮ้ย ถอยถอยไปดิ เฮ้ยต่อยทำไม เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหหมดเวลาก่อน โอเคเราได้มอบริมฝีปากอันแสนนุ่มนวลให้กับทุกคน
ลูกทำไมลูกไปจูบผู้ชายพวกนั้นล่ะ นั่นมันคือทั้งหมดที่ลูกต้องการใช่ไหมก่อนที่โลกจะแตกน่ะ แต่แม่ก็จะคอยสนับสนุนลูกอยู่ตลอดเองนะสู้ๆแม่ support ลูก
นี่เธอชอบผู้ชายเหรอ มันยากมากเลยใช่ไหมที่จะบอกฉันน่ะ แล้วก็ปิดบังฉันมาโดยตลอด เธอควรจะบอกฉันให้มันเร็วกว่านี้นะ ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาอยู่คุณ ลาก่อน
ขอลงครับจูบผู้ชายนี่มันดีไหมครับผมอยากรู้ มันทำยังไงเหรอครับแบบนี้หรือเปล่าครับ เจ็บคอ เดี๋ยวผมจะไปแลกลิ้นกับเพื่อนผู้ชายที่โรงเรียนพรุ่งนี้ดูนะครับ
เออ ผลการตรวจของคุณเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับ และผมก็อยากจะบอกคุณอยู่ว่าจริง ๆ แล้ว ฉันเองก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันน่ะ <laughs> คุณสนใจจะไปดื่มกาแฟกับผมไหมครับ
คบกับผมนะครับ
ได้ครับ
ออกมาข้างนอก เมื่อกี้จูบเพลินไปหน่อยลืมดูเพศ เดี๋ยวเรานี้เราจะจูบแต่ผู้หญิงนะครับแล้วก็ดูว่าแม่เรากับแฟนเราจะว่ายังไงเปิดประเดิมด้วยคนนี้เลยใส่ชุดว่ายน้ำเอออืมโดนตบไม่เป็นไรทนได้เฮ้ยนี่ ผู้หญิงใส่นักศึกษาโอ้โหโดนยำ เฮ้ยมีผู้หญิงปะ เกมนี้ผู้หญิงน้อยว่ะเฮ้ยเราไปจูบแฟนเขาน่าจะโดนผู้ชายเรา อืมเราจูบแต่นักศึกษาได้แหละ วนไปแล้วก็กลับมาแล้วก็จูบหนีหนีหนี เรามันมาวนกลับไปแล้วก็จูบใครคนดูทอมแอนเจลี่น่าจะรู้นะครับว่าฉากนี้เป็นยังไง
I love you.
กลับมาแล้วก็จูบเอ้ยไม่โดนจูบจูบโอ้ยกระเด็นโอ้ กลับไปใหม่กลับไปใหม่ อืมโดนอ้าวไปแล้วจูบ ไปกันหมดแล้วจูบโอ้ยยังอยู่โอ้โหกระเด็น เฮ้ยขอจูบ อีกครั้งหนึ่งโอ้ยไปให้มันต่อยอีกโอ้โหกระเด็นมาไกลเลยกลับมาที่หน้าบ้านตัวเองแล้วก็หมดเวลา ชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรมากแล้วเออลาก่อน
อ๋อลูกจูบแค่นี้ยังไม่พออีกเหรอทำไมลูกถึงไม่จูบผู้หญิงพวกนั้นล่ะ ลูกคงจะมีความสุขมากๆเลยใช่ไหมเท่าที่แม่ดูจากหน้าลูกแล้วโยมีความสุขสดๆคุณลุงครับจูบผู้หญิงนี่มันมีความสุขมากๆเลยเหรอครับผมสงสัย มันทำยังไงเหรอครับแบบนี้หรือเปล่าครับเล่เล่เล่
พอเลยผมขอไม่พาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองไปแลกลิ้นกับเพื่อนผู้หญิงที่โรงเรียนดูนะครับ
มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
โว้วโว้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆที่รักใจเย็นๆมันเป็นแค่ วี อาร์ มันเป็นแค่เกม ผมมันแย่ผมมันไม่ดีเองเข้าใจผมเถอะที่รักอย่าเข้ามาใกล้ผมถอยไป
ไม่
ทที่รัก เออใช่ ผมรู้ว่าคุณต้องเข้าใจผมแน่ เขามีแค่เธอนะเขาไม่คิดอยากจะมีผู้หญิงคนอื่นเลย เธอดีที่สุดแล้วแหละเขามันผิดเอง <laughs>
ถ้าแกผิดจริงแกก็สมควรตาย
ไม่ ระเบิดลง
เป็นไรอะลุงตายแล้วเหรอ
สุดท้ายฉันก็ได้ตายลง ชีวิตช่างดีเหลือเกิน ฉันเห็นสีขาวๆลอยไปมานั่นมัน สวรรค์งั้นเหรอ
เสร็จแล้วครับ ตื่นได้แล้วครับ
อีก ทที่นี่ที่ไหน เอ๊ะ
คุณเพิ่งจะผ่านการวินิจฉัยบุคลิกภาพนะครับ จากโปรแกรม วี อาร์ ของเรา เป็นเทคโนโลยีล่าสุดของเราที่ทำเหมือนในหนังแม
หยุดซะมันโง่มาก ความสุขหกสิบวินาที ผมได้ไปดูช่องช่องหนึ่งเขาเล่นมานะครับเราสามารถหนีออกจากโลกได้ด้วยการจูบเอากระบองมา ไปหาผู้หญิงชุดว่ายน้ำ จูบผู้หญิงชุดว่ายน้ำเออใจเย็นๆใจเย็นๆตามผมมาตามผมมา แล้วก็มาหานี่มันจะมีทหารอยู่เฮ้ยมาเร็วๆหน่อย เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละแล้วก็ไอ้สองคนนี้มาพบรักกันเห็นจรวดไหมทุกคนผมจะขึ้นอันนั้นแหละไป ลาก่อนโลกใบนี้ไม่อยู่แล้วเว้ย อืมหนีไปคนเดียว อุกกาบาตเหรอ ชนชนโลกไปเถอะไม่อยากอยู่แล้ว นั่นแหละดี ลาก่อนทุกคน หนีไปคนเดียว ตายซะเอือก
เอออะไรกัน เดิมทีแล้วพอครบหกสิบวินาทีโปรแกรมมันจะหยุดเองนี่ ดูเหมือนฉันจะเจอบั๊กที่ไม่คาดคิดในฐานะนักพัฒนาโปรแกรมแล้วสิ ฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าเราจะสามารถหนีออกไปนอกโลกได้ด้วยกระสวยอวกาศ
ไม่ตื่นมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ลูกชาย
แทนที่จะใช้กระสวยอวกาศนั่งระเบิดอุกกาบาต แต่เธอกลับหนีเอาตัวรอดคนเดียวโดยที่ไม่แคร์คนบนโลกเลย ฉันว่าเราเลิกกันเถอะ
อ๋อผมเก็ตแล้วถึงแม้ทุกคนจะตายหมดแต่ก็ยังเหลือลุงอยู่คนนึงใช่ไหมครับ โอเคไม่ว่าจะเกิดอันตรายอะไรขึ้นผมก็จะหนีเหมือนกันครับเหมือนกับคุณลุงเลย
หนีไปคนเดียว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างชอบกันไหม ถ้าชอบกดปุ่มไลค์ถ้าใช่กดปุ่ม sub นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามดูกันได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามขอให้ทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ คลิปจบแล้วครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า